สวัสดีครับผมก็อยู่กับเรานะครับบริษัท ไอแซค Engineering นะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ศูนย์บริการ ซีคอนบางแคนะครับผมเป็นโชว์รูมสำหรับให้ลูกค้าเข้ามา ดูในเรื่องของตัวสินค้านะครับทดสอบสินค้าก่อนที่จะ ซื้อนะครับผม ครับวันนี้เราก็มีในตัวสินค้านะครับ มารีวิวเป็นสินค้าใหม่นะครับผมเป็น Line Mobile นะครับใช้สำหรับการต่อ Voice เข้ากับตัวตู้สาขาเพื่อใช้เป็นในเรื่องของ สายนอกนะครับใช้สำหรับโทรเข้าโทรออก เพื่อประหยัดในเรื่องของค่าโทรนะครับผม อาจจะมีในเรื่องของโปรโมชั่นใส่ซิมนะครับผม แล้วเราจะมารีวิวกันนะครับว่าคุณสมบัติของเจ้าตัว Line Mobile ตัวนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ ในส่วนของตัวกล่องนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นกล่องของเขานะครับ ก็ดีไซน์ก็จะ บอก การต่อนะครับการใช้งาน นะครับผมมีฟีเจอร์ทำอะไรได้บ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นฟีเจอร์นะครับผม แต่ว่าหลักๆที่เราจะเน้นนะครับก็จะเน้นไปที่ตัว voice นะครับ voice over นะครับผม ก็คือใช้ในเรื่องของเสียงนะครับ โดยในกล่องนะครับเขาก็จะมีตัวสินค้านะครับที่เป็นตัว Line Mobile แล้วก็จะมีในเรื่องของตัวคู่มือให้นะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัวอะแดปเตอร์แล้วก็สายแลนนะครับ อ่า ส่วนหน้าตานะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของ สัญลักษณ์ไฟในการแจ้งเตือนนะครับก็จะมีในเรื่องของสัญลักษณ์ไฟฟ้านะครับ นี่คือจะเป็นคลื่นสัญญาณเมื่อเรามีการเสียบ อินเทอร์เน็ตเข้าไปนะครับเสียบซิม นะครับอันนี้ก็จะเป็นช่องต่อแลนนะครับถ้าสมมติว่ามีการต่อแลนเนี่ยก็จะขึ้นสัญลักษณ์ไฟตรงนี้นะครับ ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับเขาก็จะมีในเรื่องของตัวพอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับหรือว่าพอร์ตแลนนั่นเอง มาให้อยู่ทั้งหมดสี่พอร์ตนะครับอันนี้ก็จะเป็น ปุ่มเปิดปิด power นะครับผมแล้วก็จะมีเสียบแบบอะแดปเตอร์นะครับ อันนี้ก็เปิดปิดสัญญาณ Wi-Fi ได้นะครับ อันนี้ก็ปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะเป็น ปุ่ม tel นะครับหรือว่าปุ่มไว้สำหรับการต่อ วี โอ ไอ พี หรือว่า Voice ของเรานั่นเองนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับผมสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับตัว D-Link นะครับ ลืมบอกชื่อเลยนะครับผมก็ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัว D-Link นะครับผม Line Mobile ของ D-Link รุ่น W อ่า ดี ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม เก้าสองเจ็ด นะครับผม V เป็นเราเตอร์ Wi-Fi นะครับ เสียบซิมปล่อยสัญญาณเราเตอร์ Wi-Fi แต่ว่าในที่นี้เราจะเน้นไปทางตัว Voice นะครับ ซึ่งสามารถรองรับซิม ห้าจี สามจี แล้วก็ สี่จี ได้นะครับผมแต่ว่าเมื่อเราใช้ในเรื่องของโทรเนี่ย ก็จะเป็น สามจี นะครับ ค้างไว้นะครับผมสำหรับรุ่นนี้ ที่ พิเศษเลยนะครับ เขาจะมีในเรื่องของตัว แบตเตอรี่มาให้นะครับ ซึ่งเมื่อเรามีการ เสียบสายอะแดปเตอร์เนี่ยหรือว่า power เข้าไปเนี่ยเขาจะ มีการในเรื่องของวงจรการชาร์จนะครับ แบตตัวนี้ก็ สามารถนำมาใช้งานทีหลังได้ในกรณีที่ไฟตกนะครับ ไฟตกก็ยังสามารถใช้งานในเรื่องของตัว Line Mobile ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะมีแบตเตอรี่ สำหรับเก็บ แบตไว้นะครับ ในการ test ทดสอบวันนี้นะครับ เราก็จะทดสอบว่า ในเรื่องของการโทรเนี่ยบางเคสนะครับ ผมที่ลูกค้าใช้งานเนี่ยใช้งานตู้สาขาเนี่ย บางเคสเอา Line Mobile ไปใช้แล้วไม่สามารถกด เบอร์ต่อได้ก็หมายถึงว่าเมื่อมีการโทรเข้ามาสายนอกเนี่ยจากสมมติว่าลูกค้าโทรเข้ามาเนี่ยแล้วจะกด แล้วติดระบบตอบรับนะครับ แล้วไม่สามารถกดเบอร์ต่อภายในได้ นะครับผม ในกรณีที่ไม่สามารถกดเบอร์ต่อภายในได้นะครับ ก็ อาจจะเกิดจากการส่ง ในส่วนของตัว ดี ที เอ็ม เอฟ นะครับผมไม่ไม่ถูกกันนะครับ ไม่ตรงกันระหว่าง ตัวตู้แล้วก็ตัว Line Mobile เนี่ยอาจจะส่งไม่ตรงกันเลยไม่สามารถทำให้ กดในเรื่องของตัว แป้นพิมพ์ หมายเลขได้นะครับ ในส่วนของตัว ดี ที เอ็ม เอฟ เนี่ยก็คือเขาจะย่อมาจาก Dual Tone Multi Frequency นะครับผมก็คือระบบการส่งข้อสัญญาณที่ใช้โทนเสียงสองความถี่ผสมกันนะครับ เพื่อแทนหมายเลขหรือว่าสัญญาณบนปุ่มกดโทรศัพท์นะครับ แต่ทีนี้ถ้าถือว่ามันส่งไม่เหมือนกันเนี่ยก็ไม่สามารถทำให้กดไม่ได้ นะครับผม เราอาจจะเคยเจอที่ว่าโทรเข้าไปที่ บริษัท หรือสำนักงานที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วโทรเข้าไปติดระบบตอบรับ เมื่อติดระบบตอบรับแล้วขอให้กดเบอร์ต่อกรุณากดหมายเลขที่ท่านต้องการติดต่อแล้วว่ากดศูนย์เนี่ย บางที่ไม่สามารถกดได้ถูกไหมครับ กดแล้วไม่ไปก็จะเล่นเหมือนเล่นข้อความซ้ำอันนี้คือในกรณีที่ว่า ดี ที เอ็ม เอฟ เนี่ยอาจจะไม่ตรงกัน เลยไม่สามารถทำไม่สามารถทำให้กดหมายเลขต่อได้นะครับผม เราก็เลย ค้นหานะครับผมแล้วก็ทดสอบแล้วในส่วนของตัว D-Link ตัวนี้นะครับผมว่า สามารถใช้งานได้กับทุกรุ่นนะครับผม ไม่มีที่ว่าจะใช้ไม่ได้ นะครับ ถ้าใช้ไม่ได้เนี่ยเรารับประกันเราเคลมให้เลยครับ โทรเข้าไปแล้วสามารถกดเบอร์ต่อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบในเรื่องของการกดโทรเข้าก่อนนะครับ ค่อยโทรออก สักครู่นะครับ นี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น โทรเข้ามาจากเบอร์ภายนอกนะครับเราก็สามารถกดรับได้ สวัสดีครับ ครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้ที่เรานำมาสาธิตนะครับผมเราต่อกับตู้ ไอ เปก นะครับผมรุ่น อี เอ็ม จี หนึ่งร้อย นะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่อง ทีดิจิตอลนะครับที่เรานำมาทดสอบกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลอง อ่าใช้ในเรื่องของการโทรออกไปนะครับ
มันต้องกดโทรตรงนั้นด้วยผม ตอนโทรอ่ะที่ว่ามันได้ได้ยินเสียง
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะลองโทรออกไปนะครับ อ่าผมจะตัดเก้านะครับ ศูนย์หกสอง
ห้าศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ห้า
ห้าสามห้าศูนย์
โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรารอนะครับ
คุณท่านใดทำเกิดความเสียหาย กรุณาติดต่อขอรับคืนได้ที่เคาน์เตอร์บริการ
นี่นะครับก็มีสายอันนี้ก็จะมีเรียกเข้ามานะครับก็สามารถรับ
คุณท่านใด
โลโลโล test test อันนี้ก็สามารถโทรเข้าโทรออกได้นะครับ
ได้ที่เคาน์เตอร์บริการ
แล้วผมจะ ลอง ในเรื่องของการโทรเข้าใหม่ให้ดูนะครับ
กรุณากดหมายเลขภายในที่ต้องการติดต่อ หรือกดศูนย์เพื่อติดต่อ
เนี่ยนะครับผม รอรอ โอเคสัญญาณแทรกกันเกินไปนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นการทดสอบการ โทรดูนะครับผมระหว่างการโทรเข้ามาแล้วกดเบอร์ต่อภายในนะครับกับการโทรออกไปนะครับผมก็สามารถใช้งานได้ ค่อนข้างเสถียรนะครับผม แล้วก็รูปลักษณ์ดีไซน์นะครับก็จะดีไซน์มาให้แบบว่าดูแบบ แข็งแรงนะครับฐานก็ วางก็ ดูดีนะครับผมสีขาว ดูสะอาดตานะครับเสาแข็งแรงนะครับ สามารถปรับได้ ประมาณนี้ โอเคอันนี้ก็จะเป็นการรีวิวตัว Line Mobile นะครับของ D-Link รุ่น ดี ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม เก้าสองเจ็ด วี นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจหรือว่ามีข้อสงสัยในการสอบถามนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าจะเข้ามาดูที่ ศูนย์บริการของเราก็ได้ครับอยู่ที่ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนบางแคนะครับชั้นสามโซน ไอ ที ห้อง ไอ ที สามสิบเจ็ดนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันโอกาสหน้านะครับผมสวัสดีครับ